เอ๊ะหนองปือทำไมเสียงดังเท ขอบพระคุณขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะขอบพระคุณทุกท่านนะคะอาจจะไม่ได้กล่าวรายชื่อขายนะจ๊ะ จริงๆ ขอเสียง เอฟ ซี พรเจริญดีนะครับ สาขาพาณิชยกรรม เคยเห็นไหมว่าคนพูดไปพูดที่มาเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ บรรยายพิมพ์ธรรม ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนอำเภอบางละมุงนะคะวันนี้เรา ท่านนายก ท่านนายกจำเนียร กีทีปกูลค่ะตื่นว่าพวกเราประชาชนชาวชาวอำเภอบางละมุงมีความยินดีแล้วก็นายกจำเนียร กีทีปกูลกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้วค่ะงามค่ะรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปือสาขาผู้ให้บริการสังคม คุณยุพาพรเจริญดีสาขาพาณิชยกรรมค่ะ
ลงเจ้าอาวาสเขาในแก้ว เจ้าคณะตำบลหนองปลาไหลค่ะ และเรียนประธานร้อยหกสิบแปดทุกท่าน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะ รองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปลือค่ะ และอีกตำแหน่งก็คือท่านเป็นประธานอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านอำเภอบางละมุงนะคะ ค่ะสุขรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองปลือค่ะ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองหนองปลือ เลขานุการสภาเทศบาลเมืองหนองปลือนะคะ ท่านสมเกียรติยามาสุดีค่ะ ท่านสทศิริชัยคมเติมสุขสิริ ท่านสทกิตนัทพึ่งเมืองทองนะคะ เมืองหนองปลือนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ ค่ะ และขออนุญาตมาร่วมให้กำลังใจกับเราในวันนี้ด้วยนะคะค่ะ ให้กำลังใจเรานะคะกลุ่มแรกนะคะ อสมนะคะ อาสา
วันแล้วมาให้ขวัญและกำลังใจมาแนะนำให้กับพวกเราทุกคนในวันนี้ วันนี้จึงถือว่ามีความ
ที่มีคุณสมบัติครบถ้วนและเหมาะสมเป็นตัวแทนของอำเภอบางละมุง เพื่อที่จะเข้ารับการคัดสรรเป็นคนดีศรีเมืองชล จังหวัดชลบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนรวมทั้งสิ้นนายจำเนียร กีทีปกุล ครับ อีกตำแหน่งหนึ่งของท่านคือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขาไม้แก้วจนถึงวันนี้เพียงแค่น้องครับ หนึ่งเดือน
กับพวกเราอยู่สม่ำเสมอนะครับแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเราก็จะไปรายงานให้ ก็เลยจะมอบให้กับคุณโต้งนะครับ คุณกำพลตันสัจจา และรางวัลได้รับรางวัลกันในวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ วันมหาสง
ครับท่านคณะกรรมการประธานกรรมการก็คือท่านวรณัฐดีปัทธาราม มัธยมศึกษาตอนปลายศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนหรือกศนที่ ได้จบมัธยมกับคนในครอบครัวและเพื่อนร่วมงาน
บ้านบ้าน ทีวี